มาอีกแล้วครับ ตำนานทันโลก ช่วง คุยสั้นๆ วันละเรื่อง
Okay.
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ รายการตำนานทันโลก วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปที่เขาใหญ่อีกครับ แต่ไปคราวนี้ไปเห็นอะไรอีกมากมายที่ผมกำลังจะบอกท่านผู้ชมว่า คำว่าเขาใหญ่หรือป่าดงดิบเนี่ย มันมีอะไรที่น่าสนใจมาก โดยเฉพาะอาหารครับท่านผู้ชมครับ อาหารจากในป่า มันมีประโยชน์กับร่างกายเรามากมาย ไม่ว่าเป็นสมุนไพรหรือว่าพืชทุกชนิดในป่า ก็จะเกิดประโยชน์ต่อร่างกายเราหมดครับ ผมกำลังขับรถไป แล้วก็ไปเจอกวางพอดีครับ กวางนี้ก็เป็นกวางที่เราเห็นชัดๆ ตัวเป็นๆสดๆ มากินโป่งดินนะครับ ผมก็เลย เห็นแล้วก็แหมตื่นเต้น แต่ที่ตื่นเต้นกว่านั้นก็คือมาเห็น หอยครับ ท่านผู้ชมคงได้ยินครับว่าหอยหอม หอยหอมอยู่ที่เขาใหญ่เนี่ยนะฮะ มีจำนวนมากครับ คนที่เข้าไปหาหอยในป่าเนี่ยก็ต้องเสี่ยงภัยพอสมควร เพราะต้องเจอสิงสาราสัตว์ ยามกลางคืนเนี่ยก็ต้องระมัดระวัง แต่ผมกำลังจะพูดถึงเรื่องหอย หอยหอมเนี่ยอยู่ในประเภทเขาเรียกหอยทาก แต่หอยทากชนิดนี้มีฝาปิดนะ ฝาปิดเพื่ออะไรนะครับ เพื่อกันภัย แล้วก็หอยชนิดนี้เป็นหอยที่ทุกคนนิยมทานมาก เพราะปีหนึ่งเนี่ยนะฮะมันมีให้เรา ได้ไปหาแล้วก็เอามาทานเป็นอาหารกันเนี่ยครั้งเดียวเท่านั้น จะเห็นว่าหอยนี้เป็นหอยที่มีความสะอาดนะครับ เพราะว่าเขาไม่กินอะไรเลย กินเฉพาะใบไม้หรือพืชทุกชนิด แล้วก็โดยเฉพาะ ทาง ธรรมชาติแล้วเนี่ยเขาเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง ที่ไปย่อยสลายใบไม้ทั้งหลายให้มันเกิดเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็หมักหมมเป็นพืช ที่มันไปทำคือปุ๋ยครับ ท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ ความที่เขาเนี่ยใช้ชีวิต อย่างธรรมชาติ เขาชอบต้นไม้ เขาจะอยู่บนต้นไม้ก็มีบางส่วนนะขึ้นไปบนต้นไม้ไปหาใบไม้ที่เขาชอบ แล้วในดินนี้เขาก็พยายามไต่เข้าไปหาอาหารครับ นี่คือส่วนหนึ่งที่ผมกำลังจะพูดให้ฟังว่า หอยหอมมีความสำคัญครับท่านผู้ชมครับ วันนั้นผมไปได้หอยหอมมา ไปซื้อที่ตลาด ตลาดนี่นะฮะเขานิยมทานมาก เขาขายกันนะครับ ตัวหนึ่งขายเป็นตัว ตัวหนึ่งประมาณถ้าเป็นต้นปีที่หายากๆก็ประมาณถึง5 บาทครับ แต่ผมไปซื้อตัวละ2 บาท ถูกครับ เพราะถือว่าเราได้มีโอกาสมาริมชิมรสหอยหอมที่เขาใหญ่ ซึ่งเป็นหอยที่มีคุณภาพเห็นไหมครับ มีฝาเห็นไหมครับ ฝาเข้ามันปิดไว้สำหรับป้องกันภัย ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมทำสารคดีมาเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า ในโลกใบนี้เนี่ยมันยังมีอีกมากมายที่เราต้องศึกษา และเราก็ต้องคิดว่าธรรมชาตินั้นมันจะอยู่กับเราตลอด เราต้องรักษาไว้นะครับ ฉะนั้นส่วนหนึ่งเป็นอาหารของมนุษย์ อีกส่วนหนึ่งเป็นอาหารของสัตว์ ก็ถือว่าเป็นอย่างนี้แหละครับ สิ่งแวดล้อมทั้งหลายเนี่ยมันก็เกิดขึ้นอย่างนี้แหละครับ แต่ให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าให้รู้จักคำว่าหอยหอม วิธีการทำหอยหอมที่เราจะทานกันเนี่ยเขาบอกว่าพอจับได้มาแล้วเนี่ยต้องมาขังไว้หรือเก็บไว้ในบ่อในกะละมังชามแล้วก็ตามแต่สัก 2-3 คืน เพื่อให้เขาคลายอาหารต่างๆ หรือก็เรียกว่าขี้หอยเอาให้มันออกไป แต่ถ้าอยากให้อร่อยนะครับเขาบอกว่าให้เอากะทิครับ แช่ไว้ อย่าให้มันท่วมนะฮะถ้าท่วมตายเลยนะครับ เอากะทินี่แช่ไว้ แล้วให้เขากินเขาดื่ม แล้วเวลาเรามาทานนี่มันสุดยอดครับคือความอร่อยครับ นี่คือรายการตำนานทันโลกครับ